ผมจะรอดไหมวันนี้ผมเนี่ยจะมากินของดิบครั้งแรกที่ท้องผมแบบดีขึ้นแล้วผมกินของดิบเลยโอ้โห อืมอร่อยเฉย สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้ครับทุกคนเราจะมาอัปเดตนะครับผมอาการของพี่เสือนะครับที่เป็นเกี่ยวกับโรคกระเพาะที่เป็นหนักมากนะครับที่ทุกคนไม่ได้เห็นคลิปกินเลยมานานมากๆครับผมทุกคนตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเนี่ยอาการดีขึ้นมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมคือดีขึ้นมาแล้วครับวันนี้ผมอยากขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสองเดือนได้มั้งที่แบบกินแต่ข้าวต้มจืดๆโจ๊กจืดๆนะครับตอนนี้ผมเริ่มกินอะไรได้หลายอย่างมากขึ้นนะครับแต่ว่าที่งดเลยเด็ดขาดเลยนะครับผมก็คือน้ำอัดลมของที่เป็นกรดนะครับแล้วก็ของเผ็ดนะครับก็คือใส่พริกอะไม่ได้เลยแม้กระทั่งพริกไทยเนี่ยผมยังมีการระคายเคืองกระเพาะอยู่นะครับตอนนี้นะเออโอเคครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปท้าพิสูจน์กันเลยครับว่าผมจะรอดไหมวันนี้ผมเนี่ยจะมากินของดิบครั้งแรกที่ท้องผมแบบดีขึ้นแล้วผมกินของดิบเลยโอ้โหเรามาลุ้นกันนะผมจะรอดหรือว่าไปโรงพยาบาลครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรานะครับผมไปเจอกันเลยกับของดิบเมนูแรกของผมไป แตนมาแล้วครับผมทุกคนของดิบของผมก็คือแซลมอนนะครับผมนี่ดูแซลมอนก่อน ผมจัดมาเลยครับชุดนี้นะครับเกือบแปดร้อยบาทโอ้โหและผมจะจะบอกอาหารนะครับสำหรับคนที่เป็นแบบผมนะครับเนี่ยวาซาบิเนี่ยห้ามเลยนะครับผมแล้วก็พริกอย่างเงี้ยนะครับห้ามเลยนะตอนนี้ผมก็ยังทานไม่ได้นะส่วนซอสอย่างเงี้ยก็ห้ามเหมือนกันแต่วันนี้ผมจะมาลองของ บอย
หืม
ถ้าพี่เป็นไรขับรถพาพี่ไปด้วย
เย่น่าจะลงข้างทางก่อน
ไม่ได้เจ็บท้องตายใช่ไหม
ไม่ได้เจ็บท้อง
เฮ้ยแกะไม่ได้ป่ะทุกคนเดี๋ยวผมหาวิธีแกะก่อน มาแล้วทุกคนแซลมอน เอาเรือกันตัวโซแมนแซลมอน กินไปนิดเดียวพอพอหอมปากหอมคอ อืมอร่อยเฉย
โอเค
เฮ้ยโอ้โหผมไม่ได้ลิ้มลองมานานมาก ขออีกชิ้น อือหืออันนี้เป็นหัวไชเท้า ครับผม โอ้โห มาเดี๋ยวเรามากินไปคุยไปนะผมคำถามเยอะแยะมากมายนะครับจริงๆอ่ะปัญหามันเกิดมาจากการที่เราอ่ะอดอาหารด้วยโอ้ทุกคนดูชิ้นนี้ดิอืมดูดิ ชิ้นนี้แบบโอ้โห อืม เหมือนกลับมามีความสุขอีกครั้งอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะอืม อืม ผมอยากพุ่งขึ้นฟ้าว่ะ อร่อยจริงโอ้โหนี่เป็นคลิปกินคลิปแรกในรอบกี่เดือนนะบอยหลายเดือนเนาะ
หลายเดือนเลยอะ
ต่อไปนี้ผมจะพยายามมีคลิปกินเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะน้อยลงหน่อยนะครับเพราะต้องต้อง save ร่างกายอยู่นะครับอันนี้เป็นคลิปพิเศษเพื่อคนดูเลย อืม โอ้ผมอยากทุกคนมากินกับผมอ่ะอืมมันกิมจิด้วยแต่กินไม่ได้นะผมไม่กล้ากินเพราะมันคือของดองแล้วก็จะมีรสชาติเผ็ดด้วยคือผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ในการเป็นเนี่ยนะครับคือหนึ่งเลยอะอดอาหารนานๆมันจนแสบท้องปุ๊บไปกินของเผ็ดซึ่งกระเพาะพี่เสือมันแบบมันเริ่มจะเป็นแผลอยู่แล้วอ่ะมันไม่เชิงเป็นแผลนะมันคือมันมันอักเสบอักเสบแล้วอ่ะของผมอะนะอักเสบบวมแดงมาแล้วอ่ะแล้วก็แบบไปโดนของเผ็ดอีกมันก็เรียบร้อยมันระคายเคืองเนาะมันก็เหมือนพริกเข้าตาเราแสบไหม
แซ่บ
อืมอารมณ์นั้นเลย อืม อืม อืมโอ้โห แซลมอนของแท้ อืม ทุกคนดูดิชิ้นบาลักกักบักเอฟพี่น้องเบิ้ง <laughs> นี่ ใหญ่มาก จริงๆอ่ะมันควรจะกินอันเนี้ยเนาะ
ใช่
อืมเอางี้ทุกคนผมขอตั้งกล้องหน่อยเดี๋ยวผมให้น้องผมมากินด้วยด้วยกันเออจะได้แบบคุยกันจะได้บอกว่าระหว่างที่บอยอยู่กับผมอ่ะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง อืม
มาเลยครับผมบอยครับมาแล้ว
มาแล้วครับผมอ่ะโอเคครับผมก็คนที่ดูแลผมตอนที่ว่าผมป่วยนะก็จะมีมีมุกมีบอยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองคนนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าเออผมก็อยู่คอนโดเดียวกันไงแต่ว่าคนละชั้นคนละห้องอะไรเงี้ยนะครับก็ได้ได้เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าบอยยังขับรถไม่แข็งเวลาแบบไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยมุกก็จะขับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็บอยจะดูแลผมไม่เป็นการซื้อข้าวหรือว่าไปเอาข้าวอะไรเงี้ยให้ผมกินอะไรเงี้ยเออก็บอยจัดการให้หมดเลยนะครับซึ่งอาหารที่พี่กินเมื่อก่อนเป็นไง
อยู่ด้วยกัน อืม โอ้ยแซ่บผมชอบไหมแต่ไม่ค่อยได้กินเพราะว่าอืมพี่เสกเจ็บท้อง
ไม่หมายถึงอาหารที่พี่กินน่ะตอนที่พี่ป่วยอ่ะ
อ๋อ <laughs> ข้าวต้มไง ต้มแล้วก็ข้าวจืดๆไม่ค่อยเผ็ดไม่ใส่น้ำมันปัจจุบันก็ไม่กินน้ำมันเลย
<laughs> เออ อืม ใช่ปะคือคือถ้าเราเลี่ยงได้นะครับทุกคนมันก็เป็นผลดีต่อสุขภาพเราด้วยนะในช่วงที่ผมป่วยอ่ะซึ่งเขาไม่ให้กินของมันของทอดของเผ็ดของดิบจริงๆอ่ะหลายๆอย่างพวกนี้มันก็ไม่ดีต่อร่างกายอยู่แล้วเนาะ
อืม ใช่ ใช่
อืมอ่ะกินเลยชิมดูเลย
แต่อันนี้ของดีนะผมว่า
ใช่อันนี้ของดีของแพงด้วย
อืมแพงด้วยเฮ้ยผมเอากล่องนี้ดีกว่า
ของแพงด้วยทุกคน เว้ย
ผมชอบกินวาซาบิไงนี่ไง
ถือว่าเป็นคลิปที่มีความสุขหนึ่งคลิปละกันนะครับที่เออผมได้กลับมาลองกินอะไรที่มันที่ตัวเองเคยกินน่ะแต่ว่าผมก็คงจะกลับไปกินจุดิบไม่ได้แล้ว
ใช่
กลับไปอะไรที่มันแบบดิบๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วที่ผมแบบชอบกินของดิบนะแต่ว่าผมขอเวลาสักปีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็คงมีคลิปกินมาให้เรื่อยๆอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่มันสนุกขึ้นใครมีไอเดียดีๆนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เสือจะแจก wristband นะ
อืมอืม
แต่วาซาบิด้วยเหรอ สดมากเนาะ
อืม
คือมันแบบเนี่ยของแพงอ่ะมันอย่างนี้แหละของแพงแบบคือแบบมาตรฐานดีอ่ะอันเนี้ยอันนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทนะทุกคนเกือบแปดร้อยเนี่ยอืม อืม
งั้นพี่เสือกินได้อยู่หรอไม่เป็นไรหรอกผมดูตรงละ
ทุกคนผมจะกินของอย่างอื่นได้แล้ว อืม ชีวิตผมมันขาดความสุขไปเยอะมาก
ขาดเปรี้ยวขาดเผ็ด
ใช่แล้วอาหารคือกินแต่แบบไม่มันไม่เผ็ดไม่หวานไม่เค็มคือแบบ
<laughs> จืด
เออจืดๆอ่ะผมเป็นอย่างนั้นอ่ะคือทุกคนคิดดูนะว่าในขณะที่เราป่วยอ่ะสมมติว่าผมไปนั่งกินข้าวกับน้องอะไรเงี้ยรวมกันพวกนี้พวกอะไรเนาะ
ๆอืม
บางทีเขากินหมูกระทะกันอ่ะผมกินไม่ได้นะผมนั่งดูนั่งกินโจ๊กซึ่งมันเป็นแบบแบบกูต้องเป็นด้วยวะอะไรเงี้ยเออมันทำให้เราแบบเออต้องกลับไปดูแลตัวเองบ้างครับทุกคนอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบว่าทำงานจนแบบลืมกินข้าวแค่แบบสละเวลานิดนึงอ่ะกินเถอะอย่างน้อยถ้าไม่กินข้าวก็ควรจะมีอะไรที่รองท้องเพื่อไม่ให้กระเพาะเรามันมันมีกรดแบบกัดกระเพาะน้ำย่อยอ่ะอาหารเนี่ยก็ควรจะกินที่แบบสุกสะอาดแบบ healthy หน่อย
ใช่
healthy หน่อยเพราะว่าคนเราเนี่ยโรคอ่ะมันมากับอาหารนะรู้เปล่า
ใช่แล้ว
อยากให้ทุกคนดีใจกับผมด้วยนะครับที่ผมได้กินแซลมอน
ใช่ดี
ในรอบแปดเดือนเดี๋ยวมีคนเม้นอีกเคยดูพรุ่งนี้พี่เสือเข้าโรงพยาบาล <laughs> ตีปากเลย อืม
อืมอร่อย
ดูดิทุกคน ชิ้นส้มๆใหญ่ๆแบบบาลากักอ่ะ ถ้าเป็นสายแบบเนื้อแน่นอ่ะ สิ่งที่แบบหายไปจากชีวิตผมเลยนะคือปาร์ตี้
ใช่ไปกินอะไรกับคนหนึ่งก็ไม่ได้
โยไม่ได้แล้ว <laughs> ปาร์ตี้ไม่ได้แล้วครับทุกคนคือแบบหมายถึงว่าแอลกอฮอล์น้ำอัดลมไม่ได้เลยเด็ดขาดผมคิดว่าผมอาจจะเลิกตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ใช่ซึ่งมันเป็นผลดีนะผมว่ามันเป็นผลดีแต่แค่ผมผมอาจจะดื่มกับน้องๆไม่ได้แต่ว่าผมสามารถสนุกกับน้องๆได้ไงแบบว่าเออน้องๆกินจังเราก็ไปเฮ้เฮ้ชนแก้วถึงแม้ผมจะเป็นน้ำเปล่าแต่ใจผมได้ไง
<laughs> อืมกินน้ำเปล่าพี่เสือ
ใช่เพราะว่าถ้าผมยังอยากอยู่กับน้องๆทุกคนนานๆอยากอยู่กับพ่อแม่นานๆผมก็ต้อง
รักสุขภาพ
ผมก็ต้องยอมต้องยอมไปทิ้งความสุขไอแอลกอฮอล์ไปนะครับแต่ว่าผมก็ยังกินอ่ะผมอาจจะเป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำผลไม้ก็ได้แต่ว่าเราก็ยังสนุกเฮฮากับเพื่อนกับพี่น้องได้เนาะเออแบบเต้นร้องเพลงกินอาหารทั่วไปก็ได้ได้บ้างแล้วเมื่อก่อนแบบทุกคนแบบสงสารผมอะไม่ว่าจะเป็นเนมหรือใครก็สงสารทุกคนอะแบบว่าเออเขากินของอร่อยกันผมต้องมานั่งดูเฉยๆอะจนแบบบางทีผมก็น้อยใจอะแบบเออสงสารตัวเองแบบเออน้ำตาก็ซึมเลยก็มีนะแบบมันคิดไปเองอะเนาะเห็นคนอื่นกินมีความสุขแบบเราแม่งเคยกินแต่ความขอความสุขมาไงแล้วมาเป็นอย่างเงี้ยโคตรทุกข์อ่ะ
อืม สุดมาก่อนไงพี่เสือ
พี่สุดมาก่อนหน่อยเนาะ ก็ผมต้องขอโทษนะครับที่แบบลงคลิปน้อยด้วยช่วงนี้เนาะคือหนึ่งอ่ะผมก็เริ่มแบบเวลาป่วยมาอะไรเงี้ยก็คิดอะไรไม่ออกแล้วช่วงนี้แบบทำสวนด้วยไง
อืมทำงานทำสวนไงทำไร
เออทำสวนอะไรเงี้ยทำสวนขึ้นอวกาศอะไรเงี้ยแบบเออก็แบบคิดงานได้น้อยซึ่งมันสืบเนื่องมาตั้งแต่ช่วงผมป่วยแล้วผมทำคลิปกินไม่ได้ก็เลยแบบคอนเทนต์น้อยลงอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นช่องกินใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
เออแล้วก็อย่างคลิปแกล้งเงี้ยเราก็เจอกับพวกหัวฟ้าน้อยๆนะเพราะว่าช่วงนี้ดีมทำเพลงเนมก็มีน้องอะไรเงี้ยคือแบบเออโอเคแล้วแต่ว่าเราก็จะหาเวลาปาร์ตี้กันแหละเพราะว่าผมก็คิดถึงอยากแกล้งแล้วอะไรเงี้ย เออโอเคเออทุกคนเดี๋ยวอาจจะแบบมาทำ challenge แบบลดน้ำหนักบ่อยดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทำยากอยู่นะ
ถ้าไปฟิตเนสได้เลย
ต้องฟิตเนสต้องเล่นกีฬาฟิตเนสอย่างเดียวไม่อยู่
ใช่ ใช่ไปออกกำลังกายทุกวันอย่างเงี้ยพี่พี่เสือพาไปอย่างเงี้ยผมสบายเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ครับทุกคนก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีคอนเทนต์อันนี้นะครับผมไปดูช่อง คิว ที โอ ป้ามานะครับเขาสุ่มกล่องยูทูบเบอร์นะผมไม่เห็นเฮ้ยมันสนุกดีมันน่าสนใจจริงๆผมก็เลยว่าจะเลียนแบบไม่ได้เลียนแบบหรอกก็คือแบบเอามาทำตามมาแหละง่ายๆเลยผมให้เครดิตเขาเลยนะครับเพราะว่ามันดูแล้วมันสนุกเนาะสำหรับซิมเนาะผมก็ไป เอฟ ซี ติดตามซิมนะครับเออแล้วก็เคยคุยเจอตัวจริงกันด้วยอะไรเงี้ยเคยคุยกันด้วยก็คอนเทนต์ดีผมเลยแบบขอก๊อปหน่อยละกัน <laughs> ไม่อยากทำบ้างอะไรเงี้ยเนาะเอออยากทำบ้างผมก็จะทำกล่องสุ่มครอบครัวหัวฟ้าเออใครอยากดูกล่องสุ่มครอบครัวหัวฟ้านะครับว่าจะใส่อะไรบ้างลงไปในกล่องของแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่
MNJ TV JarnTeam อุ๋มอิ๋ม DJ.DREAMERTH อินเสเนียแล้วก็มุกนะครับผมเป็นช่องสมุกตี้มุกนะครับแล้วก็ช่องกร
พี่ตูเคเอฟเอฟ
เออแล้วก็มิวน้องมาลามิวนะครับผมประมาณเนี้ยแปดช่องอยากดูผมขอคนละหนึ่งไลค์พอผมไม่ขอหรอกว่าจะต้องกี่ไลค์แต่ว่าขอคนละหนึ่งไลค์พอเพื่อเป็นกำลังใจนะครับช่วยกันคอมเมนต์แล้วกันนะทุกคนแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่แบบคอยถามผม
มา
เอฟ ซี น่ารักพี่เสือหายแล้วยังพี่เสือดีแล้วยังอะไรเงี้ยดูแลตัวเองดีๆนะคือแบบความห่วงใยแบบ เอฟ ซี เยอะมากอืม
อืมในครอบครัวเลยอ่ะ
ใช่คือแบบน่ารัก เอฟ ซี พี่เสือน่ารักทุกคนจริงๆนะครับคือไปที่ไหนก็หวัดดีผมก่อนเลยใครที่รู้จักผมอะ เอฟ ซี น่ารักมากสวัสดีครับพี่เสือสวัสดีค่ะพี่เสือคือสวัสดีทุกคนเป็นแบบมีมารยาททุกคนผมไม่เคยเจอ เอฟ ซี คนไหนที่ไม่มีมารยาทเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นน่ะก็ยังสวัสดีครับพี่เสืออะไรเงี้ยคือแบบเออเด็ก เอฟ ซี ผมมีคุณภาพมากคือแบบมีมารยาทมีสัมมาคารวะ
ใช่
อืมผมยังไม่เคยเจอเด็กเกรียนนะแบบเฮ้ยไอเสือไม่เคยยังไม่เคยมีใช่ยังไม่เคยมีจริงมีแต่แบบเจอที่แบบเด็กอันนี้อันนี้ผมพูดจากใจนะคือเจอแต่คนโอเค
ใช่
ไม่ได้เจอคนแบบเกรียนด่าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เจอยังไม่เจอนะครับแต่อาจจะมีบ้างแหละแต่ไม่เคยเจอไงประเด็นอ่ะเออผมก็เลยอวยคนดูผมหน่อยละกัน <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนก็วันนี้ครับถือว่าเป็นคลิปที่มีความสุขอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้พี่เสือด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
อร่อยอาหารอร่อย